สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้สวนอุ่นรักพาพี่น้องมาเบิงลูกหอยนะคะ ที่อยู่ในบ่อนะคะ ตอนนี้หลายอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ มากินอีหลีก็คือพวกวัชพืชนะคะ หลายหลายพี่น้องค่ะ ที่เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปก่อนๆนะคะเพราะว่าสิเป็นลูกหอยขม นะคะ ลูกหอยขมกันหลายค่ะ พี่น้องพี่ ค่ะ ดูนี่ค่ะพี่น้องดูนี่เลยนะคะ หลายอีหลีนะคะพี่น้อง เนี่ยจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เนี่ย แล้วก็แข็งแรงน้ำขา นะคะ ก็คือ เป็นลูกหอยที่เพาะ อยู่บ่อปูน นะคะหลังบ้านเอามาลงน้ำแล้วก็ ตอนนี้เพิ่น เริ่มสิเพาะเองอยู่ในสระได้แล้วค่ะ เพาะเองอยู่ในสระนะคะนี่ก็คือตอนเช้าๆค่ะ6 โมง นะคะมาถ่ายพี่น้องเบิงเนาะนะคะ ก่อนสิออกไปเฮ็ดงานนะคะ ก็คือ มักนะคะใจมัก นะคะ เกี่ยวกับการเกษตรเฮา นะคะ ก็คือ บ่ค่อยได้ดูแลหรอกค่ะนะคะ มีแต่ แฟนเพิ่นหดทุเรียนหดต้นทุเรียนแล้วเพิ่นก็ เอาหญ้านะคะวัชพืชลงให้กิน นะคะเพื่อจะกินได้ทุกเรื่องนะคะ กินทุกเรื่องเนี่ย นะคะหอยขมก็จะเต็มบ่อไปแบบนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นหอยขมหรือว่าหอยอย่างนี้ค่ะบ่ได้ถ่ายอยู่แต่หม่องเก่าเลยค่ะ ถ่ายหม่องใหม่ไปเรื่อยนะคะหลายอีหลีค่ะ ช่วงปีใหม่หันนะคะ เอาหอยขึ้นกิน นะคะแล้วก็เอาไปขายนำนะคะ เอาขึ้นกินแล้วก็เอาไปแบ่งให้พี่น้องนะคะเนี่ยค่ะไข่เพิ่นนะคะอยู่บ่อพะยางเฮา ลูกหอยขมหลายนะคะลูกหอยขมเนี่ย นะคะผู้ใดอยากได้ก็จังค่อยมาเอาแม่พันธุ์เด้อนะคะ เดี๋ยวก็สิได้แบ่งให้พี่น้องละมั้งนี่นะคะ ดูสิขา เจ้าซ่อนน้อยหลังเนาะ นะคะ นี่ค่ะ หอยขมหอยสีทอง นะคะ นะทั้งโตเข้าบ่เอาไปกินเพิ่นก็ตายเด้ค่ะ เนาะเพิ่นถึงอายุเพิ่น หลายอยู่นะคะหลายอยู่ นะคะบ่อเนี่ย จะเต็มไปเต็มขอบบ่อเลยล่ะค่ะ เพราะว่าอยู่นี่ น้ำจะถ่ายเทให้ทุกวัน หล่นลงมาจากสระโตที่ว่าเขาเก็บกักไว้ ถ้า หดบักหรือว่ารถทุเรียนต้นทุเรียนนั่นค่ะ อันนี้ พาพี่น้องทาย เบิงนะคะ เบิงแล้วก็ ค่ะพิจารณาซ่อม <laughs> ว่ามันสำเร็จบอนะคะ การที่เราเลี้ยงไว้กินเนี่ยนะคะ เนี่ยหอยขมนี่น่ารักอีหลีเลยค่ะ เนี่ย เป็น เต็มอยู่นะคะ ผู้ใดอยากกินอ่อมหอยขมมาเด้อนะคะ หรือว่า แกงผัดฉ่าเนาะหอยขมก็แซ่บค่ะ เนี่ย นี่ราคาที่เพิ่นลงนะคะ ลงเองเลยแล้วตอนนี้ นะคะ คือก็ต้องไม่ มากเรื่องนะคะ กับว่า เฮาสิ แค่เก็บไข่ไว้นะคะ เก็บไข่ไว้ เพิ่นก็มีหน้าที่ลงของเพิ่นนะคะ ลงเองได้แล้ว นะคะ นี่ ไข่ไว้นำพะยางสิค่ะ บางทีพะยางมันฮ้อนแดดมากสิเฮาก็กะว่าเพิ่นแข็งเฮาก็แกะลงโอ้ยหวกพี่น้องหวก นะคะลูกหวก <laughs> นี่ เอาห้ำเกียร์ก็ได้ค่ะ เนี่ยเอาห้ำผสมหัวอาหารให้กิน นะคะ ลูกหวกก็หลายๆพี่น้องวิตอนซ่อนเนาะลูกหอยสีทองค่ะเพิ่นก็กินไปนำข้าวเจ้ามันมานะคะ กินไปนำหอยขมนั่นล่ะ เนาะนะคะนี่ เต็มอยู่นี่ค่ะ เพิ่นก็จังได้อ้วนท้วนแข็งแรงค่ะ พี่น้องเนี่ย นะคะ เพิ่นก็จะ กินของเพิ่นอยู่แบบนี้ล่ะนะคะ หลายอยู่ค่ะเพิ่นอยู่ในผักตบเพิ่น บ่อนี่น้ำจะลึกประมาณเมตรหนึ่งค่ะ แล้วก็ความยาวเพิ่นจะประมาณ19เมตรนะคะ ที่เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งนั่นล่ะนะคะพาพี่น้องมาเบิ่งความเคลื่อนไหว นะคะ ว่าเพิ่นกินหยังเพิ่นอยู่หยังเพิ่นยังแพร่บ่เพิ่นยังขยายพันธุ์บ่ไต่ขึ้นมานะคะ เนี่ย ยังลงกับบ่ได้นะคะที่ไต่ขึ้นมาตายหอยสีทองเนี่ย นะคะ จะ ปกติก็จะบ่ค่อยไต่ค่ะ มีตัวบางตัวที่เพิ่นไต่ขึ้นมาที่อยู่ปอกอยู่บ้านเพิ่นก็ บ่ไต่นี่แหละค่ะเนาะแม่พันธุ์ที่ว่าเฮาคัดสรร นี่นะคะ นี่ ก็ยังหลายคือเก่าล่ะค่ะ พี่น้องพุ่น พุ่น พุ่นยังหยังบุญแม่พุ่น หลายอีหลีนะคะ ผู้ใดสนใจอยากได้ลูกไปเลี้ยงก็บอกเด้อนะคะ ตัวละ5 บาทนะคะ พี่น้องเนี่ย มาเอาอยู่สวนก็ได้ค่ะ มาเบิงแล้วก็มาเอาเนาะ นะคะ มีหมองน้ำเฮานะคะ ที่เฮาจะปล่อยลงมานะคะ ปล่อยลงมาจากสระหน่วยใหญ่ นี่ ค่ะ หลาย ว่าจะเป็นหอยขมเป็นกุ้งฝอย เพื่อก็จะอยู่นี่ละค่ะ นี่ ทำไว้แบบนี้เขาก็อยู่ได้แล้วเนาะ นะคะบ่ต้องยุ่งยากบ่ต้อง บ่ห่องกินนะคะ ให้กินยามใดก็กินนะคะแต่กลางคืนแน่ นะคะ หรือว่า เอาตามเราสะดวกแต่ดึกๆแต่เช้าก่อนไปเฮ็ดงานเนาะก็มาเบิงสวนแล้วก็ไปเฮ็ดงานค่ะ ที่มีไปทั่วสระเลยนะคะ หอยขมมันก็จะอยู่ในกากมะพร้าว นะคะต้นมะพร้าว ค่ะ แม่พันธุ์นะคะ ที่เราพี่น้องนี่พร้อมกินแล้วนะคะนี่ พร้อมขายแล้วนี่พร้อมกินแล้วค่ะ นะคะ แม่พันธุ์ก็ คู่หนึ่งเท่าไหร่ล่ะ นะคะ แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ บางที่ก็ขึ้นมา ก็มาตายเองเกาะใบผักตบตายเนี่ยค่ะเนี่ย จะขึ้นมาอย่างเนาะนะคะ ขึ้นมาตากอากาศแล้วก็บ่อโล่ง นะคะ ก็จะตาย เดี๋ยวขึ้นมานะคะ หลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะเนี่ย กำลังเปิดน้ำหดนะคะ หรือว่ารดเนาะ ภาษาลาวหดต้นทุเรียนค่ะ ภาษาไทยก็อาจจะเป็นรดน้ำนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ค่ะพี่น้องนะคะ เบิ่ง ไอ้ หอยแล้วก็มาเบิ่งทุเรียนกันนะคะ สวนอนุรักษ์คือเก่านะคะ พี่น้อง ก็รู้สึกว่าจะงามอยู่นะคะ พี่น้องก็โอเคอยู่ เรากินผักพืชผักสวนครัวของเราเองนะคะ มีถั่วมี นะคะหลายอย่าง นะคะพี่น้อง ถั่วเสร็จขาหน่วยอวบๆก็อยู่สวนบ่ค่อยได้ฉีดยานะคะ กินกับตำส้มตำถั่วละกะ นะคะ นี่ค่ะทุเรียนเฮานะคะ ถ้าต้นใดเพิ่นบ่ขึ้นนะคะเฮาสิเอาต้นใหม่ เอามาแซมใส่กันปลูก จะอิจฉากันตัวนะคะ จะงามต้นที่เฮามาแซมนี่จะงามนะคะพี่น้อง นะคะ นี่เป็นจังซี่นะคะผักจังซี่เฮาเอาเฮาลงให้หอยกินได้เลยนะคะวัชพืชจังซี่ นะคะ หรือว่าสิเป็นผักอ่างนางหญ้าเฮาก็ปลูกกินเองนะคะปลูกกินเองนะคะกระเทียมตอนนี้ลงหัวแล้ว นะคะ โดยจะเป็นคุณสามีนะคะ เป็นคนเฮ็ดเนาะบ่ได้มีเวลาเฮ็ดดอกค่ะพี่น้องนะคะ ออกหาลูกค้านะคะ ออกไปพบปะลูกค้าทุกวันเนาะนะคะ เนี่ย บ่แน่ก็มาแป๊บๆหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งก็ไปแล้วนะคะ กลับมาเบิ่งทุเรียนนะคะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แน่นะคะ ตอนนี้ บ่ค่อยได้หญ้าละค่ะพี่น้อง เพราะว่า เอาไว้เพิ่นคุ้มนะคะ คุ้มต้นทุเรียนก็คือ ไอ้ มันร้อนนะคะพี่น้อง ถ้าเราเอาหญ้าออกเบิดหลาย เพิ่นจะร้อนนะคะ เนี่ย เพราะว่ายังเป็นต้นน้อยอยู่ค่ะ เพิ่ง 4-5 เดือนนะคะ ก็เลยบ่ค่อยเอาหญ้าออกปานใดว่าซั่นค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งสวนอุ่นรักนะคะ ค่ะพี่น้องนะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ เบิ่งหอยแล้วก็ล่วงเลยมา จนฮอดต้นทุเรียนสุดไฮ่พี้ละ สุดแปลงไฮ่พี้ละค่ะ นี่ค่ะ กะไคแหน่อยู่ โอเคของเพิ่นอยู่นะคะ ทุเรียน 4-5 เดือนเนาะนะคะ ก็ถือว่าได้ส่ำนี้สำหรับมือใหม่หัดทำนะคะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะคะ มีหยังก็ติดต่อมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ หรือว่าแนะนำได้เด้อพี่น้องเด้อ อยากได้ลูกหอยหรือว่าอยากมาเยี่ยมสวนอุ่นรักนะคะ ก็มาค่ะพี่น้อง เขตอำเภอน้ำยืนนะคะ จังหวัดอุบลเฮานี่ล่ะ อำเภอน้ำยืนค่ะนะคะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อค่ะ 0810704425 ค่ะ อยากปรึกษาเรื่องใดก็ปรึกษามาเด้อพี่น้องค่ะ นะคะ แล้วก็สิไปออกไปหาพบปะลูกค้าแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ สำหรับกรุงเทพประกันชีวิตนะคะ ก็ดูแลได้นะคะ สำหรับครอบครัวของท่าน ของคนที่คุณรักนะคะ ขอฝากคลิปนี้นำค่ะ สวัสดีค่ะ